สับปาก hwanjeab
แล้วแดดดีรู้ไหมตอนนั้น
ก็ไม่ค่อยรู้เพราะสมัยนั้นโซเชียลก็อาจจะแบบว่าใช่อะไรเงี้ย
ไม่มี อย่าพูดว่าสมัยนั้นคือสมัยนั้นคือไม่มีไปเลย
เออใช่คือแบบ
อืม
คือก่อน Instagram ก่อน Facebook ก่อน BB อีกอะตอนนั้นน่ะเออ
ตายแล้วคุณเจมส์ก็เลยอยู่ที่บ้านไปก่อน
คุณเจมส์ก็เลยอยู่ที่บ้านใช่คุณเจมส์เขาจะมารู้จริงจังก็คือตอนแบบ
เขาช่องเจ็ดแล้วละมั้ง
เออตอนกำลังจะเล่นละครแล้วที่แบบหายไปจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็มีช่วงที่แบบเออหายไปขับรถไปแม่ขับรถพาไป
ใช่ไหม
cast งานอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้แล้วว่าแบบเอ้ยไปไหนกันวะอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่แดดดีก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหม
ก็ไม่ชอบช่วงแรกๆก็ไม่ชอบเหมือนกันแต่หลังๆก็ โอเค อืม
อ่ะปิด
สับปาก
ก่อน
hwanjeab
มันหนุ่มว่าขึ้นเวทีไฟระยิบมา
คงมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะชุดไม่โดด่เด่นเป็นสไตล์มินิมอล
ใช คืนอ่ะ
ตอแหลมาก
ชุดหายจมไปในเวทีเลย
ชุดดูจมกับเวทีเหรอ
จมมากจมไปในนางงามหมดเลยอ่ะ
อ๋อโอเค ตายแล้วชุดแบบว่าเฮียจาเด็กเป็นคนเห็นแล้ววิ่งกันกุ๊ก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 ไปดูนะ ตอนแรกมีสามสีเจ๊จะเอามาสามสีแล้วกูบอกพอก่อน
ก็ดีเนาะ
<laughs> พอก่อน
ไม่เพราะมันไม่แพงมากเนี่ย
ตามหูตามตา
อืม น้องว่าน้องๆมีความเห็นว่าชุดนี้ขึ้นเวทีแล้วคนจะมองเห็นไหมฮะ
หนูว่าจมไปนิดนึง
จมไปนิดนึงใช่ไหมฮะอ๋อโอเคคืนกับ backdrop ไปนิดนึง นะฮะ เออ
อ่ะแล้วเฮียเอกกับตามีล่ะ
โทรตามค่ะโทรตามเลยโทรตาม
อ่ะอันนี้มีของมาฝากด้วยนะไม่ใช่ของไหว้นะของทาน
<laughs> นึกว่าไปไหว้ศาลตายายมาเมื่อกี้ เอาแล้วนี่ล่ะเสาวรสอะเสาวรสสดเสาวรส
อะไรนะคะเก็บไม่ทันวันนี้ยังไม่สุก
น้องหนุ่มมึงนี่นะจริงๆเลยอ่ะ
มันไม่สดก็เลยไม่เหมาะกับพี่หวานค่ะ
สับปาก hwanjeab